สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสุดข้อมูลกันอีกแล้วนะครับ มีเอ่อแหล่งข้อมูลน่าสนใจเยอะเลย
ค่ะ ทั้งบทความพอดแคสต์แล้วก็มีแนวทางธุรกิจด้วย
ใช่ครับ เราจะมากลั่นประเด็นสำคัญสำคัญกันเรื่องบริหารเงิน การลงทุนแล้วก็เอ่อที่เขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน
อือหือ
มีเรื่องหนึ่งที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้น่าสนใจมาก สิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินของทองที่เราจะคุยกันยังไง
ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่แบบว่าแนวคิดพื้นฐานมากๆเลยนะคะ ไปจนถึงกลยุทธ์ที่เออจับต้องได้
ครับผม
เราจะมาดูกันเรื่องพลังของดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็มีข้อควรระวังอย่างเรื่องเอ่อภาวะค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มตามรายได้อะค่ะ
Lifestyle Inflation ที่เขาเรียกกัน
ใช่ค่ะ Lifestyle Inflation แล้วก็มุมมองจริง ๆ ของการเป็นผู้ประกอบการด้วยค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด นี่แหละ ดอกเบี้ยทบต้น
ค่ะ
ที่ไอน์สไตน์บอกว่า คนที่เข้าใจมันจะรับแรง คนที่ไม่เข้าใจต้องจ่าย
ใช่ค่ะ เยอะกว่าแบบไม่น่าเชื่อเลย
เนี่ยแหละพลังของการทบต้นที่เอ่อบทความหนึ่งเขาเน้นเลยว่าเริ่มช้าไปแค่ ห้า ปี นี่ผลลัพธ์ต่างกันเยอะมาก
จริงค่ะ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องมูลค่าเงินตามเวลา หรือ Time Value of Money ที่เอ่องานวิจัยที่เราดูก็พูดถึง
ครับผม
คือเงินร้อยบาทวันนี้กับเมื่อ สามสิบ ปีก่อน มันซื้อของได้ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
เพราะเงินเฟ้อไงคะ เฉลี่ยก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี การเก็บเงินสดไว้เฉยๆเนี่ยอืมมูลค่าจริง ๆ มันลดลงนะ
ครับ ก็เลยต้องลงทุน
ใช่ค่ะ ต้องลงทุนให้ผลตอบแทนมันอย่างน้อยๆ ก็ต้องชนะเงินเฟ้อให้ได้
แต่ก็น่าคิดนะ มีข้อมูลจากอเมริกาที่บทความหนึ่งยกมา เขาบอกว่า เออ คนรายได้สูงๆ เนี่ย กว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ก็ยังแบบเดือนชนเดือนอยู่เลย
เอ้าจริงเหรอคะ
จ่ายก็ตามมาเป็นเงาเลยแบบว่า more money in more money out
โห เข้าใจเลยค่ะ อันนี้พอดแคสต์ที่เราฟังเขาก็ขยี้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนมุมมองเลย จากที่ทำงานเพื่อซื้อของ
Work for stuff.
ใช่ค่ะ Work for Stuff เป็นทำงานเพื่ออิสรภาพ Work for Freedom
อืม น่าสนใจ
แล้วก็เลิกแคร์ว่าคนอื่นจะมองยังไง แล้วมีประโยคเด็ดอันหนึงที่ชอบมาก เขาบอกว่า ถ้ากาแฟอร่อยๆ แก้วละร้อยยังทำให้ไม่มีความสุข เรือยอชต์ลำละร้อยล้านก็คงช่วยไม่ได้
โอ้โห คมมากครับ คือความสุขมันไม่ได้อยู่ที่เงินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่มุมมองเราด้วย
พอเข้าใจเรื่องพื้นฐานแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องลงทุน ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นหุ้น แต่บางคนก็อาจจะเอ่อกลัวๆหน่อย คิดว่าเหมือนเล่นพนัน
อืม ซึ่งบทความหลายชิ้นก็เตือนว่าต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างการลงทุนระยะยาว เหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆ
ครับ
กับการเก็งกำไรระยะสั้น หรือว่า trading อันนั้นความเสี่ยงสูงกว่าเยอะเลยค่ะ
การลงทุนระยะยาวนี่จริง ๆ จากข้อมูลสถิติตลาดหุ้นไทยที่เราดูมา มันเสี่ยงน้อยกว่าที่คิดนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ ถ้ายิ่งถือนานพอแบบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย โอกาสขาดทุนแทบไม่มีเลย แถมผลตอบแทนเฉลี่ยก็ดีกว่าอย่างอื่นด้วย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้
อือหือสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีถือว่าดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้ววิธีลงทุนก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น แหล่งข้อมูลต่างๆ ก็แนะนำวิธีง่ายๆ อย่างออมหุ้นแบบถัวเฉลี่ย หรือ ดี ซี เอ
ดี ซี เอ ที่ลงทุนเท่ากันทุกเดือน
ใช่ครับ หรือลงทุนผ่านกองทุนรวมดัชนี Index Fund ก็ได้ อันนี้เหมาะกับคนทั่วไปเลย ไม่ต้องเฝ้าจอไม่ต้องเป็นเซียน
ค่ะ ก็ได้ผลตอบแทนตามตลาดไป
ครับผม
แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่งานศึกษาพฤติกรรมนักลงทุนย้ำมาก ๆ ก็คือ ต้องศึกษาข้อมูลเอง อย่าไปเชื่อข่าววงในหรือแบบว่าแห่ตามๆกันไป
โฟโมกลัวตกรถ
ใช่ค่ะ โฟโม โดยเฉพาะพวกสินทรัพย์เสี่ยงสูงๆ อย่างคริปโตหรือ เอ็น เอฟ ที ที่บางบทความก็เตือนไว้
ครับ
แล้วก็ต้องจำไว้ว่าการลงทุนมันต้องใช้เวลา ความอดทน ผลตอบแทนดีๆ มันไม่ได้มาคืนเดียวนะคะ
ต้องอาศัยวินัยและก็พลังของดอกเบี้ยทบต้นที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
นอกจากลงทุนแล้วก็มีอีกเรื่องคือการเพิ่มเอ่อคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้มีรายได้มากขึ้น อันนี้บทความเกี่ยวกับอาชีพการงานเขาเน้นเลย
อืม ทำยังไงคะ
คือต้องมองว่าเราสร้างประโยชน์อะไรได้บ้าง ไม่ใช่แค่ทำงานแลกเวลา เป็น value based ไม่ใช่ time based
อ๋อ เน้นผลงาน เน้นคุณค่าที่เราสร้าง
ใช่ครับ ซึ่งมันสำคัญต่อการสร้างความมั่งคั่งเหมือนกัน
แล้วสำหรับคนที่คิดจะเอ่อลาออกมาทำธุรกิจเองล่ะคะ อันนี้ข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ผู้ประกอบการหลายคนก็ดูมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลยระหว่างอิสระ ความยืดหยุ่น ความภูมิใจกับเอ่อความไม่แน่นอนเรื่องเงิน ความเสี่ยงภาระที่หนักขึ้น
แล้วก็สวัสดิการที่หายไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็สำคัญ
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจ
สิ่งสำคัญที่กรณีศึกษาหลายเคสเตือนเลยคือ ต้องมี business model ชัดเจน ไม่ใช่แค่มี passion อย่างเดียว
อืม ไม่ใช่แค่ชอบอย่างเดียว
ครับ อาจจะลองเริ่มเล็กๆ ก่อน ทำเป็นงานเสริม part time ไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อทดสอบไอเดีย ทดสอบตลาดจริง
ค่ะ แล้วก็เรื่องเงินทุนสำรองอันนี้สำคัญมาก ไกด์ที่เราเจอเขาแนะนำว่าควรมีพอใช้จ่ายส่วนตัวอย่างน้อยๆ ก็เอ่อสิบสอง เดือนเลย
ๆ โห ปีหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาด แล้วก็สำคัญสุดๆ คือสภาพจิตใจต้องพร้อมรับมือกับความท้าทาย ความไม่แน่นอน หรือแม้แต่ความล้มเหลว
ครับ การวางแผนดีๆ หาที่ปรึกษาก็จำเป็นมาก
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ หัวใจสำคัญก็คือ หนึ่ง. เข้าใจพลังดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็เริ่มให้เร็วที่สุด
ครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี
สอง. ควบคุมรายจ่ายอย่าให้มันบานปลายตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
สาม. มีวินัยลงทุนระยะยาว อาจจะใช้ ดี ซี เอ หรือกองทุนดัชนีก็ได้
ครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน
แล้วก็สุดท้ายถ้าจะทำธุรกิจก็ต้องเตรียมตัววางแผนให้รอบคอบที่สุดครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยการบริหารเงินอาจจะไม่ยากถ้าบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองนะครับ
อ่า อันนี้น่าคิดค่ะ ใช่ไหมคะ ทั้งความโลภ ความกลัว ความอดทนของเราเอง แหล่งความรู้เรื่องเงินมีเยอะแยะเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องสละเวลาศึกษา แล้วก็ลงมือทำจริง
ครับผม มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดปิดท้ายนะ เขาบอกว่า ถ้าเราหาวิธีทำเงินระหว่างนอนหลับได้ไม่ได้ เราก็อาจจะต้องทำงานไปจนวันตาย
โอ้โห
ลองเอาไปคิดต่อกันดูนะครับว่า ถ้างานประจำมันเป็นแค่ทางเลือกไม่ใช่สิ่งจำเป็นตลอดไป และคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงของแต่ละคนมันคืออะไรกันแน่